ถังเบียร์ได้อีกไปอีก พัดค่ะพัดพัดพัดค่ะ พัดค่ะ พี่ว่า คือพี่อู๋ว่านะคือถังเบียร์เต้นเก่ง แต่ว่าสายตาแข็งไปมันจะดูเหมือนประมาณว่า ยังไงดี ประมาณว่าคือเก่งแต่หมั่นไส้อ่ะเข้าใจไหม นะคะ เหินฟ้า เหินฟ้ารู้ว่าตัวเองหล่อแต่ว่าพี่ว่าเหินฟ้ายังไม่ค่อยจริงใจอ่ะ เหินฟ้าไม่ค่อยจริงใจ นี่วีค11แล้วนะคะ เป็นนักล่าฝันป่ะคะ ใช่ไหมคะ เสน่ห์อยู่ไหนคะ Come on sexy you know come on sexy ดูมดูมอยู่ไหนคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมพี่ไม่อยากได้ยินคำนี้ว่าทำไม่ได้ Mook ก็เหมือนกันค่ะ ไหนตอนขึ้น stage ไม่บอกว่าโอ้โห เซ็กซี่จังเลยพี่ชอบมาก หายไปไหนล่ะคะ ขาดพลังกันหมดแล้วนะคะเนี่ยวีค11แล้วนะคะ นักล่าฝันกันหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวพี่จะต้องเรียกพี่ซิงเข้ามาแล้วแหละ พี่ซิงคะ
เอาเหรอ
เชิญเลยค่ะพี่ซิง
พี่สัมผัสได้กับการที่น้องๆฝึกอย่างต่อเนื่อง พี่รู้ ว่ามันยากที่กล้ามเนื้อของน้องเนี่ย จะเข้ารูปนะแต่ถ้าน้องๆฝึกอย่างต่อเนื่องอย่างเต็มที่ พี่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยกล้ามเนื้อของน้องจะดีขึ้นเหมือนพี่ดูได้เป็นก้อนๆเอ้ยเป็นมัดๆ <laughs> วันนี้พี่อยากเห็นมากว่าประสิทธิภาพกล้ามเนื้อของน้องๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะช่วยทำให้พี่ดูหน่อยนะคะค่ะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ลุกขึ้นเลยค่ะ ค่ะ
เชิญเลยค่ะพี่ซิง
หนึ่ง ดีมากค่ะน้องๆค่ะ
4
น้องต้องลงไปอีกนิดนึงนะคะโอเคค่ะ
7
ค่ะ
ดีค่ะถังเบียร์ถังดีค่ะ
ค่ะ น้องจะรู้สึกได้นะคะน้องจะสัมผัสได้นะคะว่ากล้ามเนื้อของน้องเนี่ยทำงานนะคะ ค่ะ
2
นอกจากนี้นะคะ น้องต้องกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ ต่อค่ะต่อค่ะกล้ามเนื้อของน้องกำลังทำงานนะคะ
3 4
ท่าสวยมากค่ะหงหยก ค่ะ
15 30
ค่ะ โอเคนะคะ
31
โอเค ดีมากดีมากดีมาก
เหลือเวลาอีกเท่าไหร่คะ
พี่สิครับถ้าผมอยากมีกล้ามต้องทำไงครับ
ค่ะ อ๋อ ถ้าน้องอยากมีกล้ามเนี่ยน้องต้องเล่นให้ตรงที่นะคะน้องอยากมีกล้ามส่วนไหนคะ
ส่วนหน้าแขนเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อส่วนหน้าแขนนะคะเรียกว่า
เรียกว่า bicep ครับ
biceps ที่ไปทัวร์แข่งขันมาพี่เลยเบลอนิดหน่อยนะคะขอโทษน้องด้วยจริงๆค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่บอกนะคะกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะแล้วก็ น้องต้องกินอาหารนะคะที่ทำให้ร่างกายของน้องเนี่ยนะคะรู้สึกได้ถึงความที่แบบว่าได้รับคุณค่าไปอย่างเต็มที่และกล้ามเนื้อของน้อง นะคะ จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะค่ะ แอบโดมิไนเซอร์นะคะ จะสวยงามค่ะกล้ามเนื้อของน้องนะคะเหมือนพี่เลยค่ะเหมือนครูอู๋ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆพี่ซิงก็เป็นเทรนเนอร์ของครูอูค่ะ ตอนครูอูตอนว่างๆครูอูก็จะไป train กับพี่ซิง
ค่ะ
นะคะครูถึงได้เต้นได้นานขนาดนี้
ครูอู๋ก็มีกล้ามเนื้อที่ดูสิคะเป็นกล้ามเนื้อที่ ต้องโชว์นิดนึง ดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะถ้าน้องฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะน้องจะได้กล้ามเนื้อแบบครู ค่ะ
นี่ผมจะ work ไงครับต้องทำไงครับ
อ่ะพี่ซิงครับ
ค่ะ
ต้องถามพี่ซิงค่ะ
อ๋อ
work อย่างที่พี่บอกไปน้อง มันอาจจะยังตอนแรกเนี่ยน้องอาจจะยังไม่เห็นผลแต่ถ้าพี่เชื่อว่าต่อไปถ้าน้องทำอย่างต่อเนื่องอย่างเต็มที่เนี่ยกล้ามเนื้อของน้องเนี่ยจะทำงานและมันจะเห็นผลขึ้นมาชัดเจนนะมันอยู่ที่การฝึกของน้องจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ซิงครับ
ค่ะ
ผู้อูครับ พรุ่งนี้ยังไงครับวันพุธ
พรุ่งนี้
ผู้อูมาใช่ไหมครับ
มาสิคะ
โอเคครับผม
ทำไมจะไม่มาครับ ครูครับแต่ผมยังเต้นท่านี้ไม่ค่อยได้ครับ
ใช่ผมจะ work ยังไงครับ
ผมคลานไม่ค่อยได้อะครับ
เพลงผมสำคัญยังไง
ไม่กล้าคลาน
แหมถังเบียร์
น้องต้องฝึกกล้ามเนื้อด้วยนะคะ
ไม่ใช่หรอกพี่ซิง
ค่ะ
คือพี่อู๋จะบอกว่าทีตอนนั้นน่ะเล่นฮอกกี้จูบกับพี่เทมได้เลยแต่คลานไม่ได้ตอนนี้
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
โอเคครับ
อย่าลืมที่พี่ซิงบอกนะคะสำคัญมากจริงๆนะคะกล้ามเนื้อของน้อง
นะฮะ
โอเคครับผม
ๆค่ะ
นักล่าฝัน
นักล่าฝันทำความเคารพ
เคารพ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อาหารปรุงสุกใหม่ๆนะคะน้องๆ
ขอบคุณค่ะพี่ซิงขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ซิงไปฝึกต่อไป
ไป
นะครับครับ
เวฟ